ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่นวัตกรรมนำไทยสู่สากล โดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือวช องค์กรหลักในด้านการสนับสนุนและพัฒนาระบบวิจัยของประเทศสำหรับวันนี้มินมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับนวัตกรรมอะไรที่สามารถพัฒนาประเทศของเราได้บ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็คือนวัตกรรมถุงเพาะชำชีวภาพที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะได้รับการสร้างสรรค์โดย ดร.จิตรพรเครือเนตรผู้นี้นั่นเองค่ะ
ค่ะจากการที่ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะมีการใช้ถุงเพาะชำในจำนวนมากซึ่งเป็นถุงเพาะชำที่ผลิตมาจากพลาสติกต่างๆนะคะทำให้ไม่สามารถย่อยสลายได้ค่ะด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้ทีมวิจัยจึงได้พัฒนาถุงเพาะชำย่อยสลายได้ภายใต้สภาวะจริงถุงเพาะชำของเรามีข้อดีคือสามารถที่จะย้ายลงไปในแปลงปลูกได้ทั้งถุงนะคะถุงในลักษณะเช่นนี้นะคะเราผลิตมาจาก ตัวของโพลิเมอร์ย่อยสลายได้ทั้ง2ชนิด เราได้มีการสังเคราะห์ปรับปรุงโครงสร้างของน้ำตาลทำให้สามารถผสมเข้าไปในถุงนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยวิธีการที่เรียกว่า encapsulation ทำหน้าที่ทำให้เรียกตัวจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในบริเวณในดินบริเวณนั้นๆเนี่ยเข้ามารวมตัวกันเมื่อรากแทงทะลุออกมาแล้วเนี่ย และเมื่อมีจุลินทรีย์เข้ามากัดกินตัวถุงเพาะชำนี้แล้วนะคะเราจะพบว่าถุงเพาะชำนี้จะย่อยสลายกลายเป็น C source หรือ carbon source ซึ่งเป็นอาหารของรากพืชทำให้รากพืชแข็งแรงนะคะ
คราวหน้ามิ้นจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะคำถามที่ร่วมสนุกรายการในวันนี้ถามว่านวัตกรรมที่รายการนำเสนอในวันนี้มีชื่อว่าอะไร 1. นวัตกรรมต้นไม้ช่วยย่อยสลาย 2. นวัตกรรมถุงเพาะชำชีวภาพ ทราบแล้วเขียนคำตอบมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง 5 ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ